ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะหยิบแนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะ ประจำวันที่ สิบหก ธันวาที่จะถึงนี้ให้พี่ให้น้องเนาะค่ะ ผิดถูกประการใดกะขอโทษขออภัยเด้อค่ะ พี่น้องใดๆกะตามแต่กะขอให้มีโชคมีลาภค่ะ ผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ขอให้หมดหนี้หมดสินด้วยบุญบารมีท่านปู่ก็ขอให้ลูกหลานเบิดสุผู้สุคนที่เห็นคลิปณตอนนี้โชคดีร่ำรวยค่ะ สิบหก ธันวา ป่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเขาไปสักการะขอพรท่านปู่พญานาคราชเนาะค่ะ อยู่วัดถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางขนมไทยเนาะค่ะ แนวทางขนมไทยเดี๋ยวใจเย็นๆแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะไปจุดธูปตั้งจิตอธิษฐานขอพรให้ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณวัดเนาะค่ะ ผู้ใดมากค่ะ ระมัดระวังลิงแน่นิดนึงเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งที่มันแล่นส่วนๆอยู่ เดี๋ยวเราไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนเนาะค่ะพี่น้อง ปกติมาก็ได้โชคลาภตลอดละบ่มีคำว่าบ่ได้ ทุกคนทำบุญก็อยากได้โชคลาภมันบ่มีไผเฮ็ดบุญแล้วบ่อยากถูกเลขดอกพี่น้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นล่ะ งวดนี้ก็ให้ระวังเจ็ดไว้เนาะค่ะพี่น้องผู้ใดจะซื้อขนมไทยเนาะค่ะวันที่สิบหกก็ระวังเจ็ดไว้เนาะค่ะพี่น้องซ้ายมือก็จะเป็นจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนเนาะค่ะ ปวดพ่อข่อยย่างรวยๆจมหยังเนาะ
ได้ไหมเมื่อวาน
ได้
ไม่ได้อะพลาดไปตัวเดียวไม่งั้นถูกสามตัวตรง
นี่ต้องสามตัวตรงสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ
น้ำบ่แล้วสูบน้ำออกบ่แล้ว
สูบแล้วแม่นบ่
เออเด้อ
สูบเบิ่งบันไดสูบน้ำเบิ่งบันได
คิดหนึ่งแล้ว
เอา
ว่าอวยพรครับผมแต่ว่าพุทธธรรมพระสงฆ์ทำสิ่งใดคิดสิ่งใดขอให้ครอบครัวของเรามีแต่ความสุขความเจริญอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงขอให้มีเงินใช้ค้าขายก็ขอให้ร่ำรวยซื้อหวยขอให้ได้เงินล้านทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาทุกประการเทอญนะครับ
เอาลง อ่ะแถมไปอีก <laughs> เอาลงไว้เผื่อคนไอ้นี่มา เออ เอาน้ำไปกินก่อนปะเดี๋ยวเอาน้ำก่อนเด้อพี่น้องแป๊บนึง เอาน้ำมาขวดหนึ่ง อันนี้มันเย็นหมดแล้วใช่ไหมคะไปมาช่วงนี้ก็บ่ได้นั่งเรือแล้วเด้อ เพิ่นก็เอาน้ำออกแล้วพี่น้อง มื้อนั้นฝันเห็นลูกแก้ว เพิ่นเปลี่ยนลูกแก้วนะเอิ้กใหม่เป็นสีฟ้ามั้ง สาธุสามตัวตรงเด้อปู่ เห็นไหมลืมหยิบธูปอีกบ่เป็นหยังมาบ่เป็นหยังดอกพี่น้องบายเอาทำบุญแล้วทำบุญหยอดตู้เรียบร้อยมาเห็นน้ำเอาน้ำลงถังไว้ให้ญาติธรรมกินทำบุญน้ำไปบ่ได้ถูกมา บ่เป็นหยังเดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อนเนาะค่ะพี่น้องหลังจากไหว้พระเสร็จเดี๋ยวจะพาย่างเข้าถ้ำท่านปู่พญานาคเมื่อกี้พอแล้วบอกว่าออกแล้วตัวน้ำเพิ่งจูบออกแสดงว่าอันย่างรวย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 มาอันไปจูบน้ำเลยนะเอาออกว่าหันไว้จักแล้วมันต้องเป้งออกอีกด้วยนะไม่ได้เบิดเธอเดียวเดี๋ยวเรามาไหว้พระก่อนเนาะค่ะสิเฮ็ดหยังกะนึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมก่อนเนาะค่ะพี่น้องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุอยู่เย็นเป็นสุขรวยๆมันหมานปกติข่อยก็พาหมู่เจ้ามาเบิ่งดูแล้วล่ะหม้องนี้สาธุอันนี้ก็จะเป็นบริเวณถ้ำเนาะค่ะก็จะมีหินงอกหินย้อยเนาะค่ะพี่น้องปกติบ่ค่อยได้เว้าได้ถ่ายคลิปหลังๆมาก็จะเห็นเป็นใส่เสียงพากย์เนาะน้ำมันย้อยตรงไหนล่ะเด้งผิดบ่ตรงนั้นก็ผู้ใดมักเสี่ยงโชคลาภเนาะค่ะพี่น้องก็ไปสักการะขอพรแม่ตะเคียนเด้อตรงนั้นอันนี้ก็จะเป็นบริเวณขวามือก็จะเป็นช่องแสงพญานาคเนาะค่ะสามารถไปตั้งจิตอธิษฐานขอพรเปิดโชคเปิดลาภได้มื้อนี้ก็ส่งฟ้าวๆก็ฟ้าวคู่มื้อละไปเดี๋ยวจะพาย่างเข้าถ้ำท่านปู่เนาะปกติก็จะพานั่งเรือนั่นล่ะเอาน้ำออกละปกติข่อยก็บ่มักปานใดดอกลงเรือบ่มักน้ำบ่บ่อยากเปียกน้ำบ่แม่นบ่มักน้ำ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณปากทางเข้าถ้ำเนาะค่ะ ผู้ใดเคยได้โชคลาภก็ฝากคอมเมนต์ไว้เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวส่งแนวทางให้ประมาณนั้นแหละ สาธุ โอ้น้ำมันแห้งเบิดแล้วตัว ข้างล่างก็มีมันต้องจูบไดขึ้นมาอีกเนาะ เนาะมันเป็นท่อเด้น่ะเชื่อบ่ มันเป็นท่อ โชคดีร่ำรวยเด้อพี่น้องผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ขอให้หมดหนี้หมดสินอาทิตย์ที่จะถึงนี้เนาะค่ะเจอกันได้เนาะค่ะจังหวัดนครนายกเนาะค่ะอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่จะถึงนี้เจอกันได้จังหวัดนครนายกตกใจงูดำหรือไส้เดือนก็บ่รู้ บ่มีหยังให้ดอกพี่น้องนอกจากพา หาเลาะทำบุญหม้องหั้นหม้องนี้ล่ะมื้ออื่นก็เจอกันได้เนาะค่ะวัดเขาโบสถ์เนาะค่ะอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองเนาะค่ะมื้ออื่นเจอกันได้วัดเขาโบสถ์เนาะค่ะพี่น้องสวดมนต์พลิกชีวิตอยู่โบสถ์มหาอุดค่ะมื้อนี้ก็ จะมาตั้งจิตอธิษฐานขอพรเนาะค่ะวันที่สิบหกเนาะค่ะพี่น้องแม่นจังใดก็ต้องให้ถือแม่นจังใดก็ต้องให้ได้ล่ะวันที่สิบหกนี่เพราะว่าจะปีใหม่ล่ะเนาะค่ะพี่น้องพอได้เติมน้ำมูกน้ำมันกลับบ้าน พอได้เงินกลับบ้านเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในถ้ำผู้ใดติดตามคลิปข่อยน่าสิฮู้ว่าข่อยมาวัดถ้ำเขาประทุนดูแฮง ซ้ายมือก็จะเป็นแม่นางไม้เนาะค่ะพี่น้องแม่นต้นตะเคียนเด้อ แม่นางไม้ บางคนก็ติดปากเนาะมีแต่ตะเคียนมีแต่นางตะเคียน มาฮอดมาถึงแล้วเด้อปู่ให้โชคให้ลาภลูกหลานเลขปิงปอง สี่โตซับหางก็ได้ปู่ อ่ะสี่โตซับหางไปสลับเอาเอง สาธุสาธุสาธุสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขผู้สุขคน อันนี้ก็จะเป็นปู่เนาะค่ะชีวกโกมารภัจเนาะค่ะผู้ใดสุขภาพร่างกายบ่แข็งบ่แข็งแรงก็อย่าลืมมาขอพรเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดอยากได้โชคได้ลาภเนาะค่ะพี่น้อง ตั้งจิตตั้งใจนึกถึง ปู่พญานาคราชแล้วก็เอามือหย่อนเข้าปล่องช่องลมหม้องหั้นเนาะค่ะ ขอพรเบิกทรัพย์ บ่ได้มาโดนเนาะ หินงอกหินย้อยออกเบิดละ จักหน่อยปากถ้ำก็ปิดเชื่อบ่ เหลือนิดเดียวเองพี่น้องปากถ้ำจักหน่อยก็ปิดผู้ใดที่ อยากมา ขอพรเปิดโชคเปิดลาภก็มาได้เนาะมื้อนั้นเถียงกันกับพวกร่างทรงอยู่นี่ <laughs> เบิ่งเนี่ย หิน มันจะปิดลงมาแล้วเด้พี่น้อง เหลืออยู่นิดเดียวเองรวยรวยรวยพี่น้องรวยรวยมาหาปู่ปู่ซอยอยู่แล้วล่ะสี่โตสับเอาก็ได้ปู่สิได้บ่ต้องฝืนกรรมหลาย ทุกคนมีกรรม เดี๋ยวเรามาอนุโมทนาสาธุบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนาะค่ะก่อนที่เราจะล้วงไหขอพรเปิดโชคเปิดลาภตั้งจิตตั้งใจดีๆค่ะพี่น้องผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ขอให้หมดหนี้หมดสินมีเงินเคลียร์หนี้เคลียร์สินตกใจเสียงรวยไปเลยรวยๆค่ะรวยๆค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะหยิบแนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะประจำวันที่สิบหกธันวาที่จะถึงนี้ให้พี่ให้น้องเนาะค่ะผิดถือประการใดกะขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องใดๆกะตามแต่กะขอให้มีโชคมีลาภค่ะผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ขอให้หมดหนี้หมดสินด้วยบุญบารมีท่านปู่ก็ขอให้ลูกหลานเบิดสุผู้สุคนที่เห็นคลิปณตอนนี้โชคดีร่ำรวยค่ะสิบหกธันวาปู่เอาสี่หางก็ได้ปู่สี่กับสี่ดีเนาะเว้ยก็จะเป็นหก หกหนึ่งห้าสี่หกหนึ่งห้าสี่เนาะค่ะพี่น้องมันบ่ค่อยเห็นดอกพี่น้องค่อยเบิ่งให้ค่อยเบิ่งแม่นที่สุดแล้วล่ะเลขอย่าลืมว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันเด้อค่ะหกหนึ่งห้าสี่เนาะค่ะพี่น้องหกหนึ่งห้าสี่หกหนึ่งห้าสี่โอ้รู้แล้วมันสิมาหยังคิดว่าอืมสาธุแต่ว่างวดนี้มักหกมักหกหกกับเจ็ดนะงามโชคดีร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนค่ะ